แนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัยในหน่วยงาน เมื่อคุณเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์เพลิงไหม้
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับไฟไหม้ห้องเอ็กซเรย์ครับช่วยด้วยครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์รีบนำถังดับเพลิงที่อยู่ใกล้ที่สุดมาดับเพลิงทันที เมื่อดับเพลิงหนึ่งถังไม่สำเร็จจะเข้าสู่สถานการณ์เหลืองรีบบอกเพื่อนผู้ร่วมงานให้แจ้งห้องฉุกเฉินที่เบอร์ 140
ดับเพลิงไม่ได้ช่วยโทรแจ้ง ER ที่เบอร์ 140 ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ โทรจากห้องบัตรนะคะ
สวัสดีค่ะ ER ค่ะ
คะมีไฟไหม้ที่ห้องเอ็กซเรย์ฉีดดับเพลิงแล้วหนึ่งถังไฟยังไม่ดับ ช่วยรายงานผอ.ด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ เดี๋ยวรายงานผอ.ให้นะคะ
เมื่อ ER รับทราบเหตุให้รีบโทรหาผอ.ศูนย์พร้อมสอบถามสถานที่จัดตั้งกองอำนวยการ
สวัสดีค่ะผอ.โทรจาก ER นะคะ ตอนนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องเอ็กซเรย์ค่ะ ดับเพลิงแล้ว1ถัง ไฟยังลุกลามไหม้อยู่นะคะ ไม่สามารถดับได้ค่ะ
รับทราบครับ
ผอ.จะให้ตั้งกองอำนวยการที่ไหนคะ
ตั้งกองอำนวยการที่ลานจอดรถข้างห้องฉุกเฉินครับ
รับทราบค่ะ จะแจ้งกส.ให้ประกาศตามแผนอัคคีภัยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ ER รีบแจ้งงานกส.
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้มีไฟไหม้ที่ห้องเอ็กซเรย์ผอ.ให้ประกาศใช้แผนอัคคีภัย และตั้งกองอำนวยการที่ลานจอดรถผู้รับบริการข้างห้องฉุกเฉินค่ะ
รับทราบค่ะ จะประกาศใช้แผนอัคคีภัยเดี๋ยวนี้นะคะ
เมื่องานประชาสัมพันธ์รับแจ้งเหตุจาก ER ขอให้ประกาศข้อความดังนี้
ประกาศประกาศ ขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์ไฟไหม้ที่ห้องเอ็กซเรย์และได้จัดตั้งกองอำนวยการดับเพลิงที่ลานจอดรถ ผู้รับบริการข้างห้องฉุกเฉิน ขอให้ทุกท่านอพยพมารวมกันที่จุดรวมพลด่วน
เมื่อได้ยินเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ ER กดกิ่งสัญญาณเตือนภัยอัคคีภัย 1 ครั้ง เมื่อได้ยินเสียงกิ่งสัญญาณอัคคีภัยให้สมาชิกทีมต่างๆในแผนอัคคีภัยรวมถึงรปภ.รีบมารายงานตัวที่กองอำนวยการทันที
ผมหัวหน้าทีมผจญเพลิงพร้อมลูกทีม5นายพร้อมปฏิบัติหน้าที่ขอทราบจุดเกิดเหตุอีกครั้งครับผม
จุดเกิดเหตุอยู่ห้องเอ็กซเรย์ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง
ครบหรือยังคะ 1 2 3 4 5 ทุกคนรวมกันที่จุดรวมพลหน้าเสาธงค่ะ
พวกเราครบไหม1 2 3 4ครบค่ะครบ
ณจุดรวมพลให้ทุกคนปฏิบัติดังนี้
ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าแถวตัวเรียงหนึ่งพร้อมตรวจเช็ครายชื่อเจ้าหน้าที่และมารายงานตัวด้วยค่ะ
ส่วน OPD มาปฏิบัติงาน 5 คนไม่มีบุคคลสูญหายค่ะ
กลุ่มมกมาปฏิบัติงาน 5 คนไม่มีใครสูญหายค่ะ
แจ้งผอ.กองเปลี่ยน ขณะนี้ไม่สามารถดับเพลิงได้ ให้ผอ.กองแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงภายนอกมาช่วยเป็นการด่วนเปลี่ยน
เมื่อหน่วยงานภายนอกเข้ามาช่วยเหลือจนสถานการณ์สงบ ให้หัวหน้าทีมทุกทีมไปรายงานสถานการณ์กับผอ.กอง
แจ้งผอ.กอง ผมหัวหน้าชุดผจญเพลิงพร้อมลูกทีม5นายได้ระงับเหตุใช้ดับถังดับเพลิงไป5ถังไม่สามารถดับเพลิงได้แจ้งหน่วยงานภายนอกมาช่วยระงับเหตุสามารถดับเพลิงได้ ขณะนี้ สถานการณ์ปกติแล้วครับผม
เมื่อสถานการณ์สงบผอ.กองแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านขึ้นไปปฏิบัติงานตามปกติ
ขณะนี้สถานการณ์ปกติให้ทุกท่านขึ้นปฏิบัติงานได้